ในวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ทุกท่านจะได้มาฟังนะครับข้อมูลที่น่าสนใจ จะรับทราบถึงสาเหตุ อาการ และที่สำคัญครับท่านทั้งหลายจะได้รับทราบถึงวิธีการรักษาครับของโรคต่อมลูกหมากโตหลากหลายวิธีที่ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและเหมาะสมกับแต่ละบุคคลครับ
ทุกคนคงทราบดีว่าเรื่องของต่อมลูกหมากโตนี่เป็นเรื่องที่พบได้มากครึ่งหนึ่งของคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะเจอโรคนี้นะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองนะคะ เราได้ตระหนักถึงปัญหาเรื่องนี้ เราจึงมีการจัดตั้งศูนย์ทางเดินปัสสาวะนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ หรือที่เราเรียกว่า Center of Excellence นะคะ
ผู้ชายเดินมาอายุสัก60 1 คนใน 4 คนมีหวังเป็นต่อมลูกหมากแล้ว พอมันโตมากๆมันก็มีผลกระทบไปถึงกระเพาะปัสสาวะ ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะแล้วเหมือนมีอะไรค้าง กลางคืนก็รบกวนการมีชีวิตประจำวันของเรา
ขึ้นชื่อว่าเลเซอร์เนี่ยฮะแม่นยำเสียเลือดน้อย บอบช้ำน้อย ฟื้นตัวได้เร็ว เลเซอร์ชนิด HoLEP เป็นการใช้กล้องส่องผ่านหลอดปัสสาวะท่อปัสสาวะเข้าไปเอาต่อมลูกหมากที่อุดตันเอาออก เสียเลือดน้อย นอนโรงพยาบาลก็ประมาณ 1-2 คืนก็กลับแล้ว
การรักษาด้วยไอน้ำนะครับ ปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เราเรียกว่าลุกล้ำน้อยนะครับ เพราะเป็นการส่องกล้องผ่านท่อปัสสาวะเข้าไป แล้วใช้วิธีปักเข็มเข้าไปในเนื้อต่อมลูกหมาก เพื่อปลดปล่อยไอน้ำที่มีความร้อนทำให้เซลล์เนี่ยมันหยุดกิจกรรมแล้วก็ตายลง ก็ทำให้ขนาดต่อมลูกหมากเนี่ยมีการยุบตัวลง เราก็จะได้ช่องว่างของท่อปัสสาวะโล่งมากขึ้น
ครับ
นะครับ
วิธีล่าสุดที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เข้ามาใช้นะครับ ชื่อว่า UroLift การทำ UroLift คือการส่องกล้องเข้าไปใช้อุปกรณ์ตัวจิ๋วดันต่อมลูกหมากทางออกมาทั้งสองด้านทำให้ท่อปัสสาวะมันใหญ่ขึ้น จะได้ปัสสาวะพุ่งมากขึ้น ข้อดีของการทำ UroLift ก็คือไม่ต้องดมยานะครับผมไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ครับ
และข้อดีอีกอย่างก็คือไม่กระทบสมรรถภาพทางเพศนะครับ
โอ้